สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์อภัยรุนนะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา สาขาการจัดการกีฬาและนันทนาการนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโมเดลธุรกิจนะครับ ธุรกิจของผมเป็นธุรกิจร้านอาหารนะครับ ขอรับชมรับฟังได้เลยครับ
แผนธุรกิจร้านอาหาร Happy House แนวคิดธุรกิจ สังคมไทยมีรูปแบบการดำรงชีวิตเป็นสังคมชนบท อาศัยเป็นครอบครัวใหญ่ มักจะทำอาหารรับประทานกันเองที่บ้าน แต่ปัจจุบันครอบครัวมีขนาดเล็กลง จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม ความเจริญทางด้านเทคโนโลยี การแข่งขัน และเวลาที่ค่อนข้างจำกัด ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไป โดยเวลาส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับการทำงาน การเรียน ซึ่งการดำเนินชีวิตและการทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวัน มีความเร่งรีบทำให้ไม่มีเวลาทำอาหารรับประทานเอง อีกทั้งมีความต้องการในเรื่องของความสะดวกสบาย จึงส่งผลให้ผู้บริโภค มีแนวโน้มรับประทานอาหารนอกบ้านเพิ่มขึ้น รูปแบบธุรกิจ ธุรกิจร้านอาหารในแผนธุรกิจนี้ เป็นร้านอาหารตามสั่งและเครื่องดื่ม ที่บริการในลักษณะการให้บริการที่ร้านและปรุงสุกสำหรับนำกลับไปรับประทานที่บ้าน โดยร้านจะตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นแหล่งที่มีศักยภาพและการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ การดำเนินธุรกิจในภาพรวมสามารถอธิบายได้ด้วย Business Model Canvas ดังนี้ 1. Value Proposition ร้าน Happy House เป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ตั้งอยู่ในตัวเมืองอุบลราชธานี ที่จะสร้างประสบการณ์ให้แก่กลุ่มผู้บริโภค เกิดความรู้สึกนึกถึงความสนุกสนาน ในการพบปะเพื่อนฝูง ด้วยการปรับพื้นที่ให้คล้ายคลึงกับห้องเรียน Classroom Theme นอกจากนี้ยังมีเมนูซิกเนเจอร์ที่ปรุงด้วยสูตรลับเฉพาะของร้าน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความประทับใจให้กับผู้บริโภค และเป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากร้านอื่น 2. Channel ผู้บริโภคที่ต้องการรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม สามารถรับประทานได้ที่ร้านโดยตรง หรือสามารถรับบริการอาหารปรุงสุกกลับไปรับประทานที่บ้าน โดยสั่งทางหน้าร้านหรือโทรศัพท์ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามการสื่อสารทางการตลาดผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งเป็นช่องทางที่ผู้บริโภคนิยมใช้ในปัจจุบัน เช่น Facebook Instagram Line เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคให้มากที่สุด 3. Customer Relation มีการให้บริการทางด้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีมาตรฐาน ให้คะแนน ให้คำแนะนำทางด้านสินค้าและการบริการ รวมถึงมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน้าร้านและผู้บริโภค ผ่านพนักงาน สื่อโซเชียลมีเดีย และมีการจัดโปรโมชั่นหรือกิจกรรมให้ร่วมสนุกเพื่อชิงรางวัล เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกัน 4. Key Activity กิจกรรมหลักในการดำเนินธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม เริ่มตั้งแต่การเลือกสรรวัตถุดิบ การปรุงและการเสิร์ฟ การจัดการตกแต่งร้าน ตลอดจนการให้บริการ ซึ่งแต่ละกิจกรรมมีส่วนช่วยเพิ่มประสบการณ์ที่ดี และสร้างความประทับใจให้กับผู้บริโภคได้ 5. Key Resource ทรัพยากรเป็นสินทรัพย์ และมีความจำเป็นต่อการดำเนินธุรกิจ ในธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มประกอบไปด้วย ทำเลที่ตั้งที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่าย สะดวก รวมถึงมีการตกแต่งสบายตา บรรยากาศดี ไม่อึดอัด บุคลากรผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ซึ่งถือเป็นทรัพยากรหลักในการดำเนินธุรกิจ ได้แก่ พ่อครัวและพนักงาน รวมถึงวัตถุดิบในการประกอบอาหารและเครื่องดื่ม จะต้องมีความสดใหม่และสะอาด เพื่อมอบสิ่งที่ดีและมีคุณค่าให้แก่ผู้บริโภค ซึ่งการมีทรัพยากรที่ดี มีคุณภาพจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของการประกอบธุรกิจ 6. Key Partner Supplier ผู้จำหน่ายด้านวัตถุดิบต่างๆ เช่น ข้าว ผัก เนื้อสัตว์ เครื่องปรุง หรืออื่นๆ ถือเป็นพันธมิตรหลักของธุรกิจ เนื่องจากการทำธุรกิจร้านอาหาร และเครื่องดื่ม หนึ่งในหัวใจหลักในการดำเนินงานคือวัตถุดิบ และหากขาดไปก็จะไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ และผู้จำหน่ายอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจ เช่น เครื่องครัว โต๊ะ เก้าอี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบในการเติมเต็ม เพื่อที่จะทำให้ร้านมีความสมบูรณ์ 7. Customer Segment กลุ่มลูกค้าคือกลุ่มบุคคลที่รับประทานอาหารนอกบ้าน และต้องได้รับประสบการณ์ที่ดี ในด้านสินค้า อาหารและเครื่องดื่ม และบริการ 8. Cost Structure โครงสร้างต้นทุนร้านอาหารและเครื่องดื่ม ประกอบไปด้วยต้นทุนในการจัดการห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่วัตถุดิบ วัสดุอุปกรณ์ในการประกอบธุรกิจ ทรัพยากรบุคคล ระบบการบริหารจัดการร้าน รวมถึงการดำเนินกลยุทธ์ทางด้านการตลาด 9. Revenue Stream รายได้ของธุรกิจมาจากอัตราค่าบริการอาหารและเครื่องดื่มที่ขายได้ต่อลูกค้าในแต่ละวัน แนวโน้มความต้องการของตลาด ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดธุรกิจร้านอาหารในปี 2565 จะพลิกกลับมาเติบโต 5.0% ถึง 9.9% แม้จะมีการระบาดของโอมิครอน แต่ได้แรงส่งจากราคาอาหารที่ปรับเพิ่มขึ้น และเงินเฟ้อมาหนุนภายหลังจากที่ภาครัฐได้ผ่อนคลายมาตรการควบคุมการให้บริการในร้านอาหาร เห็นได้ว่าผู้บริโภคกลับไปใช้บริการภายในร้านอาหารมากขึ้น โดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าและแหล่งท่องเที่ยว ขณะเดียวกันผู้ประกอบธุรกิจร้านอาหารกลับมาทำการตลาดมากขึ้น เช่นเดียวกับผู้ให้บริการแอปพลิเคชันจัดส่งอาหารออนไลน์ ที่ทำตลาดร่วมกับพาร์ทเนอร์ร้านอาหารในการกระตุ้นยอดขายและยอดการใช้บริการ ทั้งนี้ หากสถานการณ์โควิด-19 ไม่ได้มีการแพร่ระบาดรุนแรงเป็นวงกว้าง จนก่อให้เกิดการยกระดับของมาตรการควบคุม ห้ามนั่งรับประทานอาหารภายในร้าน ประกอบกับปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญ อาทิ การกลับมาใช้ชีวิตประจำวันแบบมาตรฐานใหม่ของผู้บริโภค การปรับราคาเมนูอาหารเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนที่สูงขึ้น การเร่งทำตลาดเพื่อชดเชยยอดขายที่หายไปของร้านอาหาร รวมไปถึงมาตรการการสนับสนุนของภาครัฐ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินว่าธุรกิจร้านอาหาร รวมร้านอาหารประเภทร้านอาหารที่ให้บริการเต็มรูปแบบ ร้านอาหารที่ให้บริการจำกัด และร้านอาหารข้างทางหรือสตรีทฟู้ดที่มีหน้าร้านในปีพุทธศักราช 2565 จะกลับมาขยายตัวเป็นบวกได้ โดยธุรกิจร้านอาหารจะมีมูลค่ารวมประมาณ 3.78 ถึง 3.96 แสนล้านบาท หรือพลิกกลับมาขยายตัว 5.0% ถึง 9.9% จากที่หดตัว 11.0% ในปี 2564 แต่เป็นการขยายตัวเฉพาะกลุ่มหรือประเภทร้านอาหาร เนื่องจากแต่ในละประเภทของร้านอาหารยังมีปัจจัยเฉพาะที่ต่างกัน คุณค่าประโยชน์ต่อผู้บริโภค 1. ใส่ใจบริการ แสดงให้เห็นถึงการมีรูปแบบการบริการที่ได้มาตรฐาน พนักงานทุกคนมีจิตใจรักและเต็มใจในการให้บริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจและตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทำให้เกิดบรรยากาศเป็นกันเอง 2. อาหารมีคุณภาพ แสดงให้เห็นว่าร้านแฮปปี้เฮาส์มีมาตรฐานในด้านผลิตภัณฑ์ตั้งแต่การคัดสรรวัตถุดิบ และการปรุง ซึ่งจะส่งผลทำให้รสชาติอาหารและเครื่องดื่มออกมาดีและมีคุณภาพ 3. รวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงระบบการทำงานของร้านเป็นระบบที่ดี ทำให้พนักงานเข้าใจในหน้าที่ความรับผิดชอบของตน ทำให้การประสานงานระหว่างกันเป็นไปอย่างราบรื่น ส่งผลถึงความรวดเร็วในการบริการ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของแบรนด์ธุรกิจ 1. กลุ่มผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมรับประทานอาหารนอกบ้าน มีความเร่งรีบ เนื่องจากมีระยะเวลาค่อนข้างจำกัด แต่นิยมรับประทานอาหารเป็นหมู่คณะ ชอบรับประทานอาหารจานเดียว เลือกรับประทานอาหารจากทำเลที่ใกล้และเดินทางสะดวก 2. กลุ่มผู้บริโภคที่มีพฤติกรรมรับประทานอาหารนอกบ้านแบบส่วนตัว ไม่เร่งรีบ ต้องการใช้เวลาที่ว่างจากการทำงานเพื่อพักผ่อนกับคนสำคัญ เช่น ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรัก เน้นรับประทานอาหารตามสั่งที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เพื่อที่จะสามารถรับประทานได้อย่างหลากหลาย รวมทั้งเลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศดีในระดับหนึ่ง จากเกณฑ์ที่ใช้ในการแบ่งส่วนทางการตลาดข้างต้น สามารถแบ่งกลุ่มผู้ใช้บริการได้เป็น 2 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มฮัสเลอร์ คือกลุ่มที่มีความเร่งรีบ เนื่องจากมีเวลาค่อนข้างจำกัด ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาพักกลางวัน หรือช่วงก่อนเข้าเรียนพิเศษ ซึ่งนิยมรับประทานอาหารจานเดียว มักจะเลือกที่รับประทานอาหารที่ใกล้หรือเดินทางสะดวก โดยสามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มย่อย ได้แก่ กลุ่มวัยเรียน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ซึ่งนิยมรับประทานอาหารกับเพื่อน และกลุ่มวัยทำงานที่สามารถรับประทานอาหารคนเดียวหรือรับประทานเป็นกลุ่มก็ได้ 2. กลุ่มไลเชอร์ คือกลุ่มที่ไม่รีบร้อนมีเวลาว่างหลังจากการเรียน การทำงาน มักจะรับประทานอาหารแบบเป็นส่วนตัวเพื่อพักผ่อนกับคนสำคัญ เช่น ครอบครัว เพื่อนฝูง นิยมรับประทานอาหารตามสั่ง เพื่อที่จะได้รับประทานอาหารที่หลากหลาย ได้ลิ้มลองรสชาติต่างๆ และเลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศดีระดับหนึ่ง โดยอัตราการใช้บริการ ไม่ใช่ประเด็นหลักในการตัดสินใจเลือก แต่จะให้ความสำคัญกับรสชาติ คุณภาพและบริการ ทั้งนี้ราคาจะต้องมีความเหมาะสมด้วย ปัจจัยการเลือกซื้อและเหตุผลในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ 1. ร้านอาหารของเรา มีการใช้วัตถุดิบในการปรุงสดใหม่ ทำให้ในการประกอบอาหารมีคุณภาพดี รสชาติอร่อย 2. ร้านเรามีเมนูให้เลือกหลายอย่าง และมีเมนู signature ของทางร้าน คือ ทอดมันปลากราย ลาบเหนียวปลากราย แกงคั่วหอยขม ต้มยำปลาเนื้ออ่อน ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน และมีเอกลักษณ์แตกต่างจากทุกร้าน และให้รสชาติที่อร่อย 3. พนักงานมีการบริการดี และรวดเร็ว ลูกค้าไม่เสียเวลารอนาน 4. มีการตกแต่งร้านในธีมห้องเรียน สบายหูสบายตา เหมาะแก่การนั่งรับประทานสังสรรค์ พักผ่อน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนฝูง 5. มีบริการพื้นที่สำหรับจอดรถอย่างเพียงพอ และร้านอยู่ใกล้สถานที่สำคัญหลายแห่งภายในเมือง การเดินทางมาร้านก็สะดวกสบาย อุปสรรคที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ 1. ร้านเปิดใหม่ยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก 2. มีร้านคู่แข่งหลายแห่ง ทำให้ลูกค้ามีทางเลือกมากมาย และ 3. ราคาวัตถุดิบสดใหม่ทำให้มีราคาที่ค่อนข้างสูงขึ้น แนวทางแก้ไข 1. สร้างเอกลักษณ์และความโดดเด่นของร้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติ รูปแบบการให้บริการ ซึ่งผู้บริโภคไม่สามารถหาได้จากร้านค้าอื่นๆ 2. เลือกซื้อวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่มีคุณภาพดี และราคาไม่สูง เนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ทำให้วัตถุดิบหลักของธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม เป็นวัตถุดิบที่มีมากตามท้องตลาดของไทย ทำให้หาซื้อได้สะดวกและมีราคาไม่แพง และการที่มีผู้เสนอขายวัตถุดิบมากในท้องตลาด ทำให้สามารถคัดเลือกคุณภาพของวัตถุดิบได้ ประกอบกับการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้ผลิต ซึ่งจะส่งผลให้ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการ 3. สร้างบริการที่แตกต่างหรือทดแทนในส่วนที่ขาดไปของร้านค้าคู่แข่ง เช่น บรรยากาศร้าน ค่าบริการอาหารและเครื่องดื่ม สถานที่สำหรับจอดรถ กลยุทธ์การสื่อสาร 1. ทำเพจของทางร้านและยิงโฆษณาผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook หรือ Instagram 2. ทำคอนเทนต์ออนไลน์เกี่ยวกับร้านอาหารและแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย 3. จ้างอินฟลูเอนเซอร์หรือเพจนักชิมอาหารที่คนรู้จักมากๆ ให้มารีวิวเพื่อให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับมากขึ้น 4. สร้างฐานรักษากลุ่มลูกค้าเก่าและขยายฐานลูกค้าใหม่ โดยจะมีกิจกรรมแจกคูปองสะสมแต้มเพื่อแลกรับอาหารและเครื่องดื่มฟรี ตลาดเป้าหมาย 1. กลุ่มวัยเรียน นักเรียนชั้นระดับมัธยมศึกษา ซึ่งนิยมรับประทานอาหารกับเพื่อนในช่วงพักกลางวันหรือช่วงเลิกเรียน 2. กลุ่มวัยทำงานที่สามารถรับประทานอาหารคนเดียวหรือรับประทานอาหารเป็นกลุ่มก็ได้ และ 3. กลุ่มที่ไม่รีบร้อนมีเวลาว่างจากการทำงาน หรือในวันหยุด มักจะรับประทานอาหารเป็นแบบส่วนตัว เพื่อพักผ่อนกับคนสำคัญ เช่น ครอบครัว เพื่อนฝูง นิยมรับประทานอาหารตามสั่ง เพื่อที่จะได้รับประทานอาหารที่หลากหลาย ได้ลิ้มลองรสชาติต่างๆ และเลือกสถานที่ที่มีบรรยากาศดีระดับหนึ่ง โดยอัตราการใช้บริการ ไม่ใช่ประเด็นหลักในการตัดสินใจเลือก แต่จะให้ความสำคัญกับรสชาติ คุณภาพ และการบริการ ทั้งนี้ราคาจะต้องมีความเหมาะสมด้วย ประโยชน์หลักของธุรกิจ 1. สร้างชื่อเสียงให้เป็นร้านประจำในเมืองอุบลราชธานี ที่คนมาท่องเที่ยวในจังหวัดนี้แล้วพลาดไม่ได้ 2. ได้รับการยอมรับมีการตอบรับที่ดีในการมาใช้บริการ 3. สร้างเงินทุนและกำไรในการใช้บริการ สามารถดำเนินธุรกิจไปได้ตามแผนที่วางเอาไว้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอโมเดลธุรกิจไอเดีย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ